สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีนะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม Godzilla Better Line Part ที่ สิบหก แล้วนะฮะ อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะเล่าไททันหรือไคจูตัวต่อไปกันเลยนะฮะ ก่อนที่จะเราจะเริ่มเกมกันนะครับผม นะ ตัวต่อไปที่จะพูดถึงก็คือ Godzilla Junior นั่นเองนะฮะ เอ่อ Godzilla Junior เนี่ยมีหลายชื่อนะฮะ มีเอ่อ Baby Godzilla ก็เอ่อ Little Godzilla นะฮะ แล้วก็ Godzilla Junior นะครับผม นะฮะ ก็ ก็รู้สึกว่าจุดกำเนิดเนี่ยจะคล้ายมินิล่าพอสมควรนะฮะ แต่ว่า ยุคโชวะยุคเฮเซเนี่ยฮะแตกต่างกันอยู่นะ Godzilla Junior เนี่ยรู้สึกเอ่อดีไซน์เนี่ยเอ่อเหมือนพ่อเขานะ เหมือนพ่อเขามากเลยนะ นะผม เออจุดกำเนิดเนี่ยจะคล้ายคลึงกับของกำเนิดของมินิล่านะฮะ นั่นก็คือหมายไม่ได้หมายความชัดเจนว่าคือใครนะ เจ้าของไข่ เอ่อที่เอ่อเจ้าของไข่เนี่ย ใครเป็นเจ้าของไม่รู้ไม่ทราบนะฮะ แต่ในเรื่องเนี่ยเอ่อหนังเนี่ยนะฮะ เอ่อ Godzilla Junior เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกก็คือ Godzilla ปะทะเมกะ Godzilla ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะฮะ ก็จะต่อกันจาก คลิปที่แล้วนะคะว่า Godzilla ปะทะมอทราในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะฮะ คือเรียงตามเลยนะ เรียงตามไทม์ไลน์เลยดีกว่านะครับผม ก็นะฮะ ก็คืออีกอย่างหนึ่งเอ่อ ก็เอ่อ Baby Godzilla เอาไว้นะ ดูเหมือนว่า Godzilla จะมีความสัมพันธ์บางอย่างกับมันนะฮะ แล้วก็ด้วยความที่ไข่เนี่ยถูกกล่าวถึง ดูแลด้วยราดอน ก็คือเจ้านกยักษ์เนี่ยนะฮะ ก็คือถามว่า Godzilla กับราดอนนี่ ในยุคโชวะเป็นเพื่อนกันนะฮะ แต่ ในยุคเฮเซเนี่ยตีกัน ตีกันเพื่อปกป้องไข่นี่เองนะฮะ นะผม ก็คือเอ่อ ความสูงของอ่าก็เอ่อก็ Baby Godzilla นะฮะ หนึ่งจุดหกสี่ เมตร Baby Godzilla นะ สูงเท่าคนนะครับผม ก็คือสูงกว่าคนน่ะ หรือเท่าคนเลยมากกว่า แล้วก็ต่อมาเนี่ย Little Godzilla นี่ก็สูงสี่ เอ่อสามสิบเมตรนะ Little Godzilla นะ ก็จะสูงความสูงก็เท่าขา Godzilla นะ เท่าพ่อเขาเนาะ เอ่อ ต่อมานะก็คือ Godzilla Junior สูง สี่สิบ เมตร ตอนนี้ก็เท่า เอ่อ ไม่ยังไม่เท่าพ่อเขานะ แต่น่าจะถึงถึงเอว ก็ ถามว่าก็อดซิลล่าจูจูเนียร์เนี่ยเก่งไหมเก่งนะเท่าพ่อเขาเลย ปล่อย Atomic Breath ได้พอกันนะฮะแต่ว่าครีบหลังของก็อดซิลล่าจูเนียร์เนี่ย ยังยังไม่เต็มที่นะเขาเรียกว่ายังไม่โตถึงเต็มที่นะครับผม ส่วนอ่า Little Godzilla เนี่ย จะดูน่ารักบ้องแบ๊วมากเลยนะ แล้วน้องยังปล่อย Atomic Breath ยังไม่เป็นนะฮะยังปล่อยปู๊ได้อยู่เลยนะครับผม แต่ว่าลักษณะทางโครงสร้างของก็อดซิลล่าเนี่ยจะไม่ยังไม่เหมือนพ่อเขานะพ่อเขาจะตรงตัวเขาจะตรงหน่อยส่วนลูกของก็อดซิลล่าจูเนียร์เนี่ยเขาจะเป็นคล้ายๆไดโนเสาร์นะ คล้ายไดโนเสาร์อยู่นะยังโค้งอยู่ยังไม่ได้เหมือนพ่อเขานะครับผม โอเคฮะ พลังความสามารถเนี่ย ก็คือเอ่อ ที่จริง ก็อดซิลล่าจูเนียร์สามารถสื่อสารกับก็อดซิลล่าแล้วก็ลาดอนได้นะ นะผม แล้วแต่ก็คือยังปล่อยพลัง Atomic Breath ยังไม่สมบูรณ์นะฮะ ก็คือยังยังไม่ปล่อยพลังยังไม่เต็มที่หรือยังไม่โตพอนะ ก็แต่ว่า ก็สู้สู้กับเอ่อผมจะ spoil ดีไหมยังเนาะยังดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดอีกตัวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วอาจจะพูดเลยทีเดียวนะโอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะได้เจอใครนะฮะ นะผม ใครชอบดูหนังใครชอบดูประวัติของก็อดซิลล่าก็มาช่องผมได้นะฮะหรือใครอยากจะติดตามหนังจริงๆนี่ เอาจริงๆนะเออก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่า X Kong Godzilla and Kong The New Empire ใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะมีรอลุ้นว่าเราจะเจอเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าเนี่ยสิ เหมือนเหมือนมีมีตัวพิเศษมานะคิดว่าตัวอย่างใช่มอทราหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะสังเกตว่า trailer ตัวที่สองเนี่ยที่ผมดูนะ รู้สึกว่าน้องน้อง น้องเชียร์นี่ชื่อน้องเชียร์หรือเปล่านะผมเรียกเชียร์นะกัน น้องสังเกตตาน้องว่าน้องเขาเห็นมอทราน่ะ เหมือนเป็นพลังโทรจิตมากกว่าโอเคเริ่มแล้วนะฮะ เราส่งสเปซก็ซิล่าไปก่อนเลย นะ นี่ เอาจริงๆนะสเปซก็ซิล่านี่ผมว่าก็เท่นะแต่ดันเป็นตัวร้ายถ้าเกิดเป็นตัวตัวที่ช่วยพระเอกคือเป็นพระรองอ่ะ ใช่ผมนึกถึงเอ่อหนังดราก้อนบอล จะนึกถึงแบบนั้นเลย ผมนึกถึงแบบนั้นเลย นี่คือ Destroyer นะฮะ จะเป็นตัวเล็กนะ แต่ถามว่า Destroyer ที่โหดจริงๆอะมีไหมมีครับ ส่งไกแกนมาเว้ย ไกแกนนี่เร็วนะ แต่ถ้าเป็นร่างสุดยอด อ่า โอเคเรียบร้อยแล้ว ชนะแล้วครับ เราชนะแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมรีบอธิบายเลยนะ เพราะว่า เออเดี๋ยวต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าคลิปที่ถูกตัดไปโดยที่ เออผมยังไม่ทำการปิดช่อง ก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะ เพราะว่ากรณีที่ว่า เอ่อ พื้นที่เต็มนะฮะ คือผมอ่านในโทรศัพท์ ผมไม่มีโน้ตบุ๊กไม่มีแท็บเล็ตอะไรเลย อ่านในโทรศัพท์อย่างเดียวนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วย เอ่อ ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ทำคลิปคือโทรศัพท์ผมเป็นปัญหานะฮะ ก็ ก็แจ้งให้ท่านหลายๆท่านได้ทราบกันนะครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวอธิบายไททันไคจูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าฮะ ต่อไปก็คือ Space Godzilla นะฮะ Space Godzilla เอ่อ Space Godzilla เนี่ย ปรากฏตัวครั้งแรกก็คือ Godzilla ปะทะ Space Godzilla ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ก็คือจะบอกว่าเรียไทม์ไลน์เลยดีกว่ามั้งฮะ เรียไทม์ไลน์เลยดีกว่านะครับผม โอเคนะ เอ่อ ก็ Space Godzilla เนี่ยจะดีไซน์เหมือน Godzilla นะ แต่ว่า เอ่อ คล้ายๆกันแต่ก็ไม่ ไม่เชิงนะฮะ หุ่นคล้ายใช่ไหมฮะ แต่พอทีเนี้ยสังเกตคือหินคริสตัลข้างหลัง ไอ้ เอ่อ ตรงไหล่เนี่ย จะเป็นตัว ตัวโดดเด่นเลยนะฮะ แล้วก็บินได้อีกต่างหากนะครับผม เอ่อ จุดกำเนิดของ เอ่อ Space Godzilla นะฮะ เซลล์ของ Godzilla ที่ล่องลอยในอวกาศ ซึ่งอาจจะเกิดตอนที่ Godzilla สู้กับไบโอลิเต้นะฮะ นะผม อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมค่อยอธิบายต่อเมื่อกี้ผมเผลอกดเกมไปนะฮะ ก็เซลล์ของ Godzilla เนี่ยล่องลอยไปในบนอวกาศนะครับผม ก็คือ เอ่อ สู้กันใช่ไหมฮะ แต่ไบไบโอเลนเต้เนี่ย อย่าลืมนะว่าเขาเป็นอมตะนะฮะ ไบโอเลนเต้เป็นอมตะ เป็นฝุ่นละออง เป็นละออง คือสามารถฟื้น ฟื้นคืนชีพได้นะ ได้ตลอดเวลานะ ก็คือ เอ่อ ระหว่างที่มอทราสู้กับก็อดซิลล่านะ เศษผิวหนังของก็อดซิลล่าก็ติด ติดตัวมอทราบินไปบนอวกาศนะ จากนั้นเซลล์ของก็อดซิลล่าได้ดูดเข้าหลุมดำก่อนจะซึมซับ เอ่อ เขาเรียกว่า ซึมซับรังสีนะ รังสีคอสมิกของอวกาศนะ มันก็จะเลยมี มันก็เลยมีผลสร้าง เอ่อ Space Godzilla ขึ้นมา แล้ว Space Godzilla ดันก็ยังมีพลังอัดทั้งทรจิต มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือเขาเขาสามารถสร้างคริสตัล เนี่ยฮะในในในเกมนี่คือเขาสามารถสร้างคริสตัลได้ใช่ไหมฮะแล้วก็สร้างเอ่ออะไรนะ ก็คือพลังโทรจิตสามารถเคลื่อนย้ายก็อดซิลล่าได้นะฮะและบินได้อีกโจมตีได้อีก คือเปลี่ยนรูปร่างได้นะสเปซก็อดซิลล่านะความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรคือสูงกว่าก็อดซิลล่าหน่อยหนึ่ง โอ้โอ้ทำไมเดี๋ยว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  เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวไว้ทำไม โอเคนะฮะแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมอธิบายต่อนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเล่นแป๊บหนึ่งนะคือคือเจอศึกอย่างนี้ คือถ้าเกิดผมคุยแล้วก็พูดไปด้วยมันอาจจะ นิดหน่อยนะเดี๋ยวผมอาจจะเล่นได้โคนิดนิดเดียวเพราะว่าปัญหาโทรศัพท์ผมผมมีปัญหาตอนนี้ นะ โอเคครับเอ่อ ความสามารถคือการบินอวกาศนะฮะสัตว์ยักษ์ที่แข็งแกร่งและทรงพลังนะฮะ สามารถปล่อยลำแสงออกจากปากเป็นอาวุธหลักของมันนะฮะ ก็คือแท่งหินคริสตัลจำนวนมากนะฮะ มันสามารถปล่อยได้ตลอดเลยนะฮะ สร้างด้วยแล้วก็ปล่อยด้วยแล้วก็จับขังได้ด้วยนะ โอเคเราชนะแล้วนะครับผม นะ สูงคืออ่าผมพูดส่วนสูงไปแล้วเนาะความยาวเอ่อสองร้อยห้าสิบเมตรร่างบินนะ